โอเคผมก็ต้องขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมก็วันนี้ผมมารีวิว TS ตัวเองนะฮะก็หลายคนบอกเฮ้ยทำไมกูเข้า TS ไม่ได้เฮ้ย IP TS แม่งเฮ้ย ID TS แม่งเหี้ยอะไรวะโอเคนะครับผมก็จะสอนการเข้า นะครับผมก็วิธีการเข้านะฮะ คนที่แบบมีในคอมนะฮะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ในคอมให้ เอาดีกว่ามันหายากกว่าลิงก์ในคอมอะช่างแม่งโอเคนะครับผมก็วิธีการเข้านะฮะก็จะมี2อย่างคือตัวนี้กับตัวนี้นะครับผม โอเควิธีการเข้าตัวนี้ก็ปุ๊บคุณต้องมี IPTS นะ ID นะแล้วก็ไปก๊อปมานะฮะ อันนี้สอนไปแล้ว ลบไป ก็ delete ไปนะฮะ แล้วก็username เขียนอะไรบาบาก็ได้ nickname เอ้ยอันนี้ username IP โอเคเขียนอะไรก็ได้ nickname ผม แบบนี้อยู่แล้วนะฮะผมก็โอเคไปเลย ก็ได้
Connected.
เข้าได้นะฮะผมโอเค เราลองอีกอย่างดีกว่านะ
Disconnected.
อีกอย่างหนึ่งนะครับผมก็วิธีการ เข้าวันนี้ คุณก็ต้องControl B นะอันนี้กูอ่านไม่ออกไอสัตว์ช่างแม่ง นะเราแค่กดบวกไปมันจะบวกให้เลยอยู่มั้ง นะแล้วก็กด Ctrl V นะครับแล้วก็ Ctrl V จะเขียนอะไรก็ได้นะแล้วแต่เรากด Connect ไป นะไอสัตว์เงียบอ๋อลืมไปต้องเข้าด้วย นะ
Connected.
นี่ก็เข้าได้แล้ว นะครับผมอันนี้ห้องนี้จะปิดไมค์ไว้นะก็เวลาจะเข้าห้องนะฮะก็ไอ้เหี้ยพวกนี้แม่งเป็นเด็กเกรียนอย่าเข้าคุยมันเลย <laughs> นะครับผมก็เจอผมได้ในห้อง5แล้วก็แค่นี้แหละมั้งน่าจะห้องเนี้ย นะแล้วก็อาจจะเจอผมมานั่งคุยกับไอ้พวกเหี้ยนี่ก็ได้นะโอเคนะผมก็เราไปดูวิธีการเข้าในโทรศัพท์กันเลยดีกว่านะครับผม
Disconnected.
โอเคแล้วผมก็ใครที่เข้าในโทรศัพท์ไม่เป็นนะครับผมก็กด next ไปผมแล้วก็กดเขียนว่าอันนี้เป็นสมมุติก็เป็นชื่อนะผมก็เขียนไปเป็นชื่อเซิร์ฟเวอร์นะครับผมก็เขียนเป็น Esac Star นะครับผมนี่เป็นadd server นะครับผมชื่อผมก็เอาบลาบลาไปครับผมก็กด save ไปนะฮะ ผมไม่เข้านะครับว่าตัวผมมันจะหลุดนะครับผมก็โอเคใครไม่เป็นก็นะผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะสำหรับวันนี้ขอตัวลาก่อนบ๊ายบายครับผมเจอกันคลิปหน้านะ